เสียงอ่านความรู้พระไตรปิฎกเบื้องต้น อี พี ที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง พระไตรปิฎกคืออะไร ศาสนาทุกศาสนาย่อมมีคัมภีร์หรือมีตำราทางศาสนาเป็นหลักในการสั่งสอน แม้เดิมจะไม่ได้มีการขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เมื่อมนุษย์รู้จักใช้ตัวหนังสือ ก็ได้มีการขีดเขียนการจารึกคำสอนในศาสนานั้นๆไว้ เมื่อโลกเจริญขึ้นถึงกับมีการพิมพ์หนังสือเป็นเล่มๆได้ คัมภีร์ศาสนาเหล่านั้นก็มีผู้พิมพ์เป็นเล่มขึ้นโดยลำดับ พระไตรปิฎกหรือเรียกในภาษาบาลีว่าติปิฎกหรือเตปิฎกนั้น เป็นคัมภีร์หรือตำราทางพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับไตรเวทซึ่งเป็นคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ ไบเบิลของศาสนาคริสต์ อัลกุรอานของศาสนาอิสลาม กล่าวโดยรูปศัพท์คำว่าพระไตรปิฎก แปลว่าคัมภีร์สาม เมื่อแยกเป็นคำคำว่าพระบวกไตรบวกปิฎก จะมีความหมายคือ คำว่าพระเป็นคำยกย่องแปลว่าประเสริฐ คำว่าไตรในภาษาบาลีใช้คำว่าติแปลว่าสาม คำว่าปิฎก บาลีใช้คำว่าปิฎกแปลได้สองนัยยะคือ นัยยะที่หนึ่งหมายถึง ภาชนะ เช่น ตะกร้า ดังประโยคบาลีที่ว่า อัฏฐปุริโส อาคะจะเฉยยะ กุทลาติปิฎกมาทายะ แปลว่า คราวนั้นบุรุษคนหนึ่งได้ถือจอบและตะกร้ามา ความหมายนัยยะที่สองหมายถึงคัมภีร์หรือตำรา อันเป็นปกรณ์ในการบรรจุหรือจารึกคำสอน ดุจประโยคในกาลมสูตรว่า มาปิฎกสมุปทาเน ท่านอย่าเชื่อเพียงเพราะอ้างตำราหรือคัมภีร์ ดังนั้นพระไตรปิฎกจึงหมายถึง คัมภีร์หรือตำราที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นหมวดหมู่ ไม่ให้กระจัดกระจาย คล้ายกระจาดหรือตะกร้าอันเป็นภาชนะสำหรับใส่ของฉันนั้น